อยากได้ไว้นับบ้างค่ะ ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เครื่องสะสมบุญค่ะ สามารถใช้นะคะไปนับคำบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังค่ะ หรือจะไปนับบทสวดมนต์พระมหาจักรพรรดินะคะ บทคาถาพระชินบัญชร พาหุง หรือว่าบทที่เราถนัดก็ได้นะคะ เพื่อจะช่วยในการทำสมาธิของเราค่ะ ให้เรานะคะมีจิตใจที่ผ่องใส มีสติค่ะ และเชื่อมอยู่กับกระแสบุญนะคะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ โดยจะมีเครื่องสะสมบุญนะคะ เครื่องหนึ่งพร้อมด้วยการ์ดนะคะ พลังกำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดนะคะ โดยรุ่นล่าสุดจะเป็นรุ่นสร้างผังบารมีรับยุคศรีวิไลค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ มาร่วมบุญนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE นะคะ @iduck นะคะ ตามที่ได้เขียนไว้ให้เลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ